สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกับสวนนิชาภัสอีกแล้วครับ มื้อนี้สิมาพูดคุยสิมาบอกกล่าวพี่น้อง ถึงผักชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในสวนครับ นั่นก็คือบักเขือพวงว่ามีประโยชน์อิหยังแหน่ครับนำไปเบิ่งกันเลยครับ สำหรับบักเขือพวงครับ ก็จะเป็นพืชที่เจริญได้ดีในเขตร้อน ทนต่อโรคพืชต่างๆได้เป็นอย่างดี จึงค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าถ้าพี่น้องรับประทานมะเขือพวงจะได้ประโยชน์และก็ปลอดภัยจากสารพิษแน่นอนครับ สำหรับประโยชน์ของมะเขือพวงก็มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ในมะเขือพวงมีสารโซลาโซดีนช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ครับ สอง มะเขือพวงควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับ เนื่องจากว่าในมะเขือพวงมีสารเพคตินนะครับ ซึ่งเป็นสารอาหารชนิดละลายน้ำนะครับ ช่วยเคลือบ ผิวลำไส้เฮ็ดให้อาหารเคลื่อนตัวได้ช้าลง ส่งผลให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลงครับ ลดการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง สาม ช่วยระบบขับถ่าย ใยอาหารในมะเขือพวงนะครับ ช่วยเพิ่มปริมาณอุจจาระและทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นครับ ลดปัญหาท้องผูกและก็ริดสีดวงทวาร สี่ ต้านอนุมูลอิสระครับ ในมะเขือพวงมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดครับ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ แล้วก็ชะลอความแก่ได้ครับ ห้า บำรุงร่างกายในผู้ป่วยขาดสารอาหารครับ ในมะเขือพวงมีสารไฟโตนิวเทรียนนะครับ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้ผู้ป่วยขาดสารอาหารครับ นอกจากนี้ในมะเขือพวงยังมีสารช่วยในการควบคุมความดันโลหิต ลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยบำรุงตับและไต ช่วยในการย่อยอาหาร และก็ช่วยบรรเทาและรักษาอาการภูมิแพ้นำครับ ข้อควรระวังครับ เนื่องจากในมะเขือพวงมีสารโซลานีนนะครับ ซึ่งอาจส่งผลต่อผู้ป่วยโรคไขข้อ เพราะนั้นควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ สำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่รับประทานมะเขือพวงครับ สำหรับการนำ มะเขือพวงไปใช้ประโยชน์ครับ มะเขือพวงสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู เช่นว่าแกงเขียวหวาน น้ำพริกต่างๆ หรือทานสดๆกับน้ำพริก การกินมะเขือพวงนะครับ ร่วมกับอาหารอื่นๆ สิช่วยให้ร่างกายของเราได้รับประโยชน์จากมะเขือพวงได้อย่างเต็มที่ครับ นั่นคือประโยชน์ของมะเขือพวงที่อยากจะฝากพี่น้องครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ได้ด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ